สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือนธันวาคมอย่างเป็นทางการ คือเราชอบเดือนนี้มากเลยเพราะว่ามันมีความ festive นะคะ ก็เลยขอเริ่มเดือนนี้ด้วยระบบสุ่ม <laughs> เราจะมาสุ่มมาจับฉลากกันนะคะว่าเราจะได้รีวิวหนังสือเล่มไหนในคลิปนี้ ในโหลนี้ก็จะมีชื่อหนังสือที่ยังไม่เคยรีวิวในช่อง YouTube นี้มาก่อน วันนี้ก็มาดูกันว่าจะได้เล่มไหน มาเริ่มเล่มแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพ ไปหาหนังสือกัน ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพ นี่ ของปริซึมนะคะ ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพ เล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นกี่เรื่องนะ <laughs> 4 เรื่องนะคะ เป็นเรื่องสั้น 4 เรื่อง ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเสียง เหมือนคอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นเสียงจากห้องข้างๆ เสียงรบกวนจากห้องชั้นบน เล่มนี้เราอาจจะแอบขอเปิดโพยนิดนึงนะคะ ที่เราเคยรีวิวไว้ใน Instagram นะ เพราะว่าเราจำไม่ได้ว่าแต่ละเรื่องสั้นน่ะ มันมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างอ่านนานมากๆแล้วจำได้แค่ว่าเรื่องทั้ง4เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเสียงทุกเรื่อง แล้วก็พอมีตั้งคอนเซปต์ว่าเป็นเสียงใช่ไหมคะ นักเขียนทั้ง4คนเขาก็เอาคอนเซปต์เรื่องเสียงนี้เนี่ยมาแต่งเป็นเรื่องสั้นของตัวเอง แล้วก็ทำรวมกันเป็นเล่มเล่มนี้ขึ้นมา เรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าห้องชั้นบนนะคะ เขียนโดยพักซองชิน เหมือนมีเสียงดังแบบตึงตึงตึงมาจากห้องชั้นบนนะคะ ซึ่งก็ดังมาตั้งแต่หน้าประตูเข้ามาทางห้องนั่งเล่น แล้วก็เสียงก็ยังดังต่อเนื่องไปที่ห้องน้ำ และทุกวันเจ้าของห้องชั้นบนก็แบกกระเป๋าสีดำใบใหญ่ออกเข้าออกห้องเนี่ยตลอดเวลา มันน่าสงสัยมากๆว่าเจ้าของห้องเขาทำอะไร เสียงดังตึงตึงตึงพร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ การดำเนินเรื่องราวในเรื่องสั้นเรื่องแรกนะคะ เขาจะดำเนินด้วยตัวละครหลายตัว และสุดท้ายมาบรรจบกันที่ตอนจบ แล้วเราจำได้ว่ามันเหนื่อย มันลุ้นระทึกมากกับตัวละครแต่ละตัว แล้วก็เหมือนเอาใจช่วยให้เขาอะมีชีวิตรอด ก็เหมือนเป็นเรื่องสั้นระทึกขวัญเรื่องหนึ่งประมาณนี้ เรื่องที่2นะคะ ชื่อว่าสงครามเสียงรบกวนจากชั้นบนในอพาร์ตเมนต์ Chaos เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดความไม่เข้าใจกันของคนที่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มันเหมือนเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุอะทุกคน ซึ่งน้ำผึ้งหยดนั้นอะคือเสียงรบกวน แล้วมันก็เกิดแบบความโกลาหลความวุ่นวาย แล้วก็ยิ่งใหญ่ไปจนถึงคดีฆาตกรรม เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่แล้วต้องแบบประสาทกินแน่ๆ เรามาเรื่องสั้นเรื่องที่3นะคะ ช่องว่างระหว่างเสียง เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการคุยกันผ่านโลกออนไลน์ ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไปปรึกษาเพื่อนในโลกออนไลน์นะคะ ว่าจะทำยังไงดีกับเสียงห้องข้างๆที่มันแบบรบกวนอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่ก็คือเสียงนั้นทำให้เขารู้สึกว่าไม่เหงา แล้วก็ทำให้เขาเหมือนรู้ว่ามีคนน่ะอยู่กับเขาทำให้เขารู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ด้วย แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงห้องข้างๆนั้นน่ะมันปลอดภัยกับเราจริงๆ <laughs> ประมาณนี้เรื่องที่4 ต่อมาเรื่องสุดท้ายเสียงครางประหลาดจากห้อง 506 ของคิมแจฮี ก็คือมันมีเสียงคล้ายๆแบบเสียงแมวอะทุกคนอยู่ที่ห้องข้างๆ แต่ว่าเขามั่นใจมากๆว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของคน แล้วมันก็สร้างความสงสัยให้กับเราคนอ่านว่ามันเป็นเสียงของคนจริงๆไหม เขาก็บอกไว้ว่ามันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังจะตาย แล้วเราก็เขียนในรีวิวของเล่มนี้นะคะว่าเป็นเรื่องสั้นเรื่องเดียวในเล่มนี้ที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะจบแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันจบแบบไหนอะ <laughs> พอได้อ่านรีวิวตัวเองอีกรอบนึงก็อยากกลับไปอ่านอีกรอบว่ามันจบแบบไหน <laughs> มันจบแบบไหนกันนะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ไปหาอ่านกันได้นะ มันจะเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นที่ทำให้เราอ่านจบไวมาก เพราะว่ามันเพลินอะแล้วมันก็แบบไปเรื่อยๆ อ่านจบบทนึงแล้วก็ไปต่อบทต่อไป ไปต่อบทต่อไป ก็กลายเป็นว่าอ่านจบเล่มนี้แบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันจบแล้ว แต่ว่าเราจำได้ว่ามันไม่ได้ประทับใจเราขนาดนั้นนะทุกคน คือเนื้อเรื่องมันดีแหละ แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องสั้นนะทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเร่งรัดดูบีบไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้เป็นทำให้เราค่อยๆลุ้นระทึกแบบเนื้อเรื่องยาวๆอ่ะ ใช่ เราก็คิดว่ามันเป็นหนังสือที่อ่านคั่นเวลาได้ดีนะ แต่ถ้าใครที่อยากได้อะไรที่เข้มข้นแบบว่าคดีฆาตกรรมที่แบบยิ่งใหญ่หนักๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะยังเล่มนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากอ่านคดีฆาตกรรม เอามาอ่านคั่นเวลาว่างๆแบบอ่านแบบเพลินๆแป๊บๆอะไรแบบนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะเล่มนี้ ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพค่ะ ไปจับฉลากเล่มต่อไปกัน มาเล่มที่2นะคะ This is your someone speaking ฝากให้ฟังหลังลับลา เล่มนี้ก็เป็นของนักเขียนคนไทย เป็นเล่มเรื่องสั้น ไปหาหนังสือกันดีกว่า เล่มจิ๋ว This is your someone speaking ฝากให้ฟังหลังรับลานะคะ เล่มนี้ก็เป็นรวมเรื่องสั้นเหมือนกัน รวมเรื่องสั้นอีกแล้ว อันนี้จะเป็น3เรื่องสั้นของนักเขียนไทยที่รวมตัวกันเขียน เฮ้ย ซึ่งเล่มนี้ก็ได้โจทย์เดียวกันว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงเหมือนกันอะทุกคน บังเอิญปะ <laughs> เล่มนี้ก็เสียง เล่มนี้ก็เสียง แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเสียงออกแนวแบบฆาตกรรม คดีแบบปริศนา แล้วก็ความแบบลุ้นระทึก แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเหมือนยำรวมเรื่องราวที่มีทั้งความเศร้า ความสุข มาดูเรื่องแรกกันดีกว่าของนักเขียนชื่อว่าจีดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ เรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่า ใครอ่านได้ช่วยอ่านที <laughs> เราขอไม่อ่านแล้วกันนะ เพราะว่าเรากลัวอ่านผิดอะเป็นเรื่องราวออกแนวแบบมีความแฟนตาซีนิดนึง เป็นเรื่องราวของคุณแม่แล้วก็โทรศัพท์ เหมือนมีโทรศัพท์เก่าๆอยู่ที่บ้านนะคะ เครื่องหนึ่ง แต่มันใช้งานไม่ได้แล้ว มีวันหนึ่งมีสายโทรเข้ามา แล้วพอเขาลองรับสายนั้นดูกลับเป็นเสียงของแม่เขา มันเป็นความแฟนตาซีที่แบบโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเสียงนั้นอ่ะเป็นเสียงของแม่เขาได้ยังไง แล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่แม่ต้องการคุยกับเขาหรอ เล่มที่2 คุณกิติศักดิ์คงคานะคะ ชื่อเรื่องว่าซามทรงความ เป็นเรื่องราวของเสียงเหมือนกัน เป็นเสียงที่พ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วมันฝังเข้าไปในความทรงจำของลูกคนหนึ่ง เด็กชายคนนี้นะคะ เขาก็เติบโตมากับการที่คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน แล้วก็ถูกพ่อทำร้ายร่างกาย ทำให้ตัวเขาเองอะรู้สึกว่าอยากลบความทรงจำที่เกิดขึ้นในอดีตมากๆ แต่ว่าเสียงของพ่อเขาที่ทำร้ายเขาที่ทำร้ายแม่ที่คอยดุด่าว่าเขาอะมันกลับวนเวียนอยู่ในหัวเขาวนเวียนอยู่ในสมองเขาตลอดเวลาเหมือนแบบไม่ยอมออกไป ไม่ยอมให้เขาลืมเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตประมาณนี้ต่อมาคนสุดท้ายนะคะ คุณนฤทธิพงศ์รักวัฒนานนท์ชื่อเรื่องว่าเรานึกถึงใครในยามโลกสิ้นสูญเรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องที่มีความไซไฟอีกแล้วอะแต่มันเป็นไซไฟที่แบบมีความเศร้า แล้วก็มีความแบบชีวิตคืออะไรหรอ <laughs> เป็นเรื่องราวของวันสิ้นโลกค่ะ วันที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปประเทศญี่ปุ่น ก็ไปเที่ยวที่ต่างแดน แต่ว่าวันนั้นกลับกลายเป็นวันสิ้นโลก รัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนน่ะจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ทำให้เขาไม่สามารถกลับไปหาคนที่บ้านได้ ไม่สามารถกลับประเทศตัวเองได้ แต่ว่าก็ยังมีเหมือนถ้าจำไม่ผิดเป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่รัฐบาลนะให้ใช้โทรกลับไปหาครอบครัวได้ แล้วเขาก็ไปต่อคิวไปเข้าคิวในการโทรไปหาครอบครัว แต่ว่าพอโทรไปแล้วพูดความในใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาพูดไปอ่ะมันส่งไปถึงครอบครัวเขาจริงๆหรือเปล่าประมาณนี้ ก็เป็นชีวิตของผู้ชายที่มาโชคร้ายที่ต่างแดน แล้วก็อยู่คนเดียวในวันที่ทุกอย่างอ่ะจะจบสิ้นประมาณนี้ค่ะทุกคนทั้ง3เล่ม เรารู้สึกว่าทั้ง3เรื่องอ่ะมันเป็นลายเซ็น3ลายเซ็นของนักเขียน3คนเลยที่แต่งออกมาได้มีความแบบแตกต่างกันมากๆ ด้วยแบบพร้อมเดียวกันอ่ะทุกคนคือเรื่องราวของเสียงใช่ไหมแล้วทุกคนก็ตีความออกไปแบบคนละแนวเลยอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่า มันเหมือนแบบได้เปิดมุมมองใหม่ๆจากนักเขียนหลายๆคน แล้วก็มันเป็นเรื่องสั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจมไปกับหนังสือเล่มนี้ได้ มันเป็นเรื่องราวที่อ่าน อย่างเช่นเรื่องราวที่2ของคุณกิติศักดิ์คงคา แล้วก็รู้สึกว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเขาอะเป็น loser มากๆ เมื่อกี้กล้องแบตหมด <laughs> กลับมาแล้วค่ะ ถึงไหนแล้วนะ อินตัวละคร loser แล้วก็มีความรู้สึกหนึ่งที่เราจำได้ในการอ่านเล่มนี้ก็คือเหมือนแต่ละเรื่องอ่ะมันเพิ่มระดับความชอบไปเรื่อยๆ เหมือนตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังกับมันขนาดนั้นว่าเรื่องสั้น3เรื่องที่แตกออกมาจากผู้เขียน3คนอ่ะมันจะเข้าขากันได้ดีขนาดนั้นไหม แต่ว่าพอได้ลองมาอ่านดูเองแล้วมันเป็นความแตกต่างที่ลงตัว แล้วเราก็อ่านหนังสือเล่มนี้จบภายในวันเดียว เอาจริงๆเล่มนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมนะ ใช่ อ่านเยอะจะลืม เหมือนเคยรีวิวไปในให้เพื่อนที่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลือกหนังสือให้นะคะ แล้วเพื่อนก็เลือกเล่มนี้ ใช่เรารีวิวไปแล้วทุกคน <laughs> รีวิวอีกรอบแล้วกันเนาะ <laughs> เผื่อใครยังไม่เคยดูคลิปนั้นนะคะ ไปจับฉลากเล่มต่อไปกัน ต่อมาเล่มที่3นะคะ จะได้เล่มไหน ตื่นเต้นอ่ะ จะได้เล่มไหน If Cat Disappears from the World ถ้าโลกนี้ไม่มีแมว อันนี้เราอ่านเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีฉบับแปลไทยด้วย เป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากแนะนำให้อ่านเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
เล่มนี้คือซื้อเพราะว่ามีแมวเลยทุกคน ซื้อแบบไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อด้วยซ้ำอะ
เล่มต่อมานะคะทุกคน If Cat Disappeared from the World เล่มนี้จะมีแปลไทยด้วยนะ ชื่อหนังสือว่าถ้าโลกนี้ไม่มีแมวนะคะ สามารถไปหาอ่านได้นะ แต่งโดยนักเขียนชาวญี่ปุ่น แต่ว่าเล่มนี้เราซื้อแบบ translate เป็นภาษาอังกฤษ เป็นศัพท์ที่อ่านง่ายมากมากๆ แล้วก็รูปแบบประโยคเขาก็อ่านง่ายนะคะ ถ้าใครที่อยากหาหนังสือภาษาอังกฤษอ่านแบบว่าเริ่มต้นอ่านยังไม่อยากได้ศัพท์ที่ยากมากหรือว่ารูปประโยคที่ยากมากอ่ะ เราอยากแนะนำว่าสามารถไปหาหนังสือแปลอังกฤษแบบญี่ปุ่นเป็นอังกฤษ เกาหลีเป็นอังกฤษอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะ ศัพท์มันจะง่าย เพราะว่ามันจะไม่ใช่ native เขียนภาษาอังกฤษเองอะ feel แบบนักเขียนชาวไทย แต่งนิยายภาษาไทย มันก็จะมีภาษาที่สละสลวย รูปประโยคที่แปลก สวยงาม มีคำศัพท์ที่ยากเอามาใช้ แต่ว่าคนไทยอาจจะเข้าใจ แต่ว่าพอเป็นคนที่ไม่ใช่ native มาอ่านมันอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินคำศัพท์คำนี้มาก่อนเลยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันทุกคน แต่ว่าถ้าอ่านหนังสือที่แปลหนังสือที่ translate มานะคะ มันก็จะเป็นความยากที่ลดระดับลงมาเหมือนหนังสืออ่านนอกเวลาที่โรงเรียนประมาณนี้ ซึ่งเล่มนี้ก็อ่านง่าย ถ้าใครอยากลองซื้อหนังสือภาษาอังกฤษอ่านก็แนะนำเล่มนี้เหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อเรื่องที่มีความแฟนตาซี ผสมกับปรัชญา เป็นปรัชญาที่เขาแบบกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วทำให้เราเอาไปใช้ได้ง่ายอะทุกคน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของสิ่งของรอบตัวเรา แล้วก็เป็นความสำคัญที่ว่าเราไม่ได้สำคัญที่สุดในโลกใบนี้ เรื่องก็เริ่มมาที่บุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งที่เขามีชีวิตแบบธรรมดา สงบสุข เรียบง่าย ไม่มีอะไรแบบผิดแปลกไปจากมนุษย์ปกติทั่วไป ที่บ้านเขาก็จะเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะคะ ชื่อว่า Cabbage Cabbage ที่แปลว่ากะหล่ำปีอะทุกคน น้องน่ารักมากเลย <laughs> ซึ่งวันธรรมดาของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อวันหนึ่งเขารู้สึกว่ามีอาการหนาวสั่น แล้วก็มีอาการปวดหัวที่รุนแรงมากๆ เขาก็เลยไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ได้ข่าวร้ายมาจากคุณหมอว่าเขาเป็นโรคเนื้องอกในสมองระยะที่ 4 ซึ่งหมอก็พูดกับเขาว่าเขาจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกไม่เกิน 6 เดือนเท่านั้น โหดร้ายมากทุกคน พอหลังจากจบประโยคนั้นโลกของเขาก็พังทลายลงแล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ไม่รู้ว่าทั้งหมดที่เขาทำมาในชีวิตเนี่ยทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ทำไปทำไม ทั้งที่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็จะจบลงใช่ไหม แต่ว่าความหวังมันก็ไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้น เมื่อเขากลับไปบ้านแล้วก็ไปเจอกับปีศาจตนหนึ่ง ปีศาจก็มามอบความหวังให้เขาด้วยการที่มาดิวทำสัญญากับปีศาจว่า 1 วันในชีวิตของชายคนนี้ที่จะเพิ่มขึ้นน่ะต้องแลกมากับการที่ให้เขาอะเลือกสิ่งของในโลกใบนี้อะไรก็ได้หายไป1อย่าง เช่น วันนี้เขาเลือกพัดลม พัดลมอะจะหายไปจากโลกนี้ โลกนี้จะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าพัดลมมาก่อน แล้วเขาอะก็จะได้ชีวิตเพิ่มขึ้น1วัน แล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกวันทุกวันค่ะ ค่อยๆเลือกสิ่งของให้มันหายไปจากโลกใบนี้ทีละอย่าง แต่ว่ามันมีความโหดร้ายกว่านั้นทุกคน ความโหดร้ายก็คือเขาไม่ใช่คนเลือกพัดลม เขาไม่ใช่เป็นคนเลือกว่าวันนี้พัดลมจะหายไป แต่คนที่เลือกอะคือปีศาจ โดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่าวันนี้ปีศาจจะเลือกให้อะไรหายไป เขาก็ยังรับข้อเสนอนี้อยู่ดี ยังตกลงรับดีลกับปีศาจ เพราะว่าเขายังอยากมีชีวิตต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งปีศาจขอให้แมวหายไปจากโลกใบนี้ แล้วผู้ชายคนนี้เขาจะรับข้อเสนอนั้นไว้ไหม ก็ต้องไปตามอ่านกันดูค่ะ ว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง และสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่มันแบบวุ่นวายอีลุงตุงนางไปหมดเลย มีของหลายอย่างในโลกใบนี้ที่มันหายไปแล้ว แล้วมันมีผลกระทบยังไงกับชีวิตของคนบนโลก ผลกระทบยังไงกับชีวิตของเขาเองบ้างอะไรแบบนี้ ก็ต้องลองไปตามหาอ่านกันดูนะคะทุกคน เราแนะนำเลยอะซึ่งมันมีประโยคนึงในหนังสือที่เราชอบมากเลย เขาบอกเป็นฟีลแบบประมาณว่าคุณจะเพิ่งตระหนักแล้วก็เข้าใจว่าอะไรที่มันสำคัญของสิ่งไหนที่มันสำคัญ ก็ต่อเมื่อคุณน่ะได้ทำมันหายไปแล้ว มันเป็นเล่มที่ดีมากๆเลยค่ะ อยากลองให้ทุกคนไปอ่านอ่ะ ต่อมาเล่มที่ 4 ทำไมรู้สึกว่าจับเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แบบกระดาษในโถนี้มันก็ไม่ลดสักทีอะ ผู้คนแถวบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่าย แล้วก็สั้นอ่านจบไวสำหรับคนที่อยากได้อะไรมาอ่านแบบคั่นเวลา เล่มต่อมานะคะทุกคน ผู้คนแถวบ้าน เป็นเรื่องสั้นอีกแล้ว เล่มนี้เขียนโดยคนญี่ปุ่นนะคะ จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่ เป็นเรื่องสั้นทั้งหมด 26 เรื่อง คือเยอะมากๆ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวของผู้คนใกล้บ้าน ผู้คนแถวบ้าน มันเหมือนกับเราอะเป็นป้าข้างบ้าน แล้วก็ไปฟังเรื่องราวของคนที่อยู่ในละแวกบ้าน เรื่องนึงมันก็จะมีประมาณ 3-4 หน้าเท่านั้น ทำให้รู้สึกว่ามันเร็ว แต่ละเรื่องมันก็จะมีทั้งความประหลาดบ้าง ความประหลาดของคน แล้วก็ความอบอุ่น หรือบางทีก็เป็นเรื่องราวที่ระบุไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ตัวละครแต่ละเรื่องบางตัวละครนะคะ เขาก็จะมาโผล่ในเรื่องสั้นแต่ละเรื่อง บางคนก็จะโผล่มาบ่อย บางคนก็จะโผล่มาบ้างบางครั้ง ทำให้เราสามารถแบบประติดประต่อเรื่องราวของละแวกบ้านนั้นได้อยู่นะ เราชอบอยู่ประมาณเยอะอยู่นะ แต่ว่าที่เราแบบจำได้เลยก็คือเรื่องราวของบทสแน็คบาร์ไอ แล้วก็ชอบเรื่องของชมรมนักขุดนักฝัง ชมรมนักฝังนี่ไหม เด็กเกเรก็ชอบเหมือนกัน เด็กเกเรจะเป็นเรื่องราวของป้าข้างบ้านจริงๆอะทุกคนที่แบบไม่มีใครเก่งเท่าลูกตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ นี่ชมรมนักฝัง ชมรมนักฝังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของชมรมที่รับฝากฝังสิ่งของที่คนไม่ต้องการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไดอารี่หรือว่าของของคนรักเก่าอะไรแบบนี้ก็รับฝังหมดทุกอย่าง มันเป็นบทที่รู้สึกว่าแปลก ครีเอทีฟมากๆเลยค่ะ เล่มนี้มันอ่านจบได้แบบรวดเร็วมากก็จริงนะคะ แต่ว่า เราอ่านแบบวันละประมาณ2เรื่อง ค่อยๆแบ่งอ่านไปเรื่อยๆ เหมือนให้มันเป็นหนังสือฆ่าเวลา หนังสือเวลาอ่านตอนที่ไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ก็แบ่งอ่านไปวันละเรื่อง2เรื่องต่างๆ แล้วความรู้สึกมันเหมือนกับแบบทุกๆวันน่ะเราจะได้ฟังเรื่องราวของคนแถวบ้านน่ะ แล้วก็มีความตื่นเต้นว่าวันนี้จะได้ฟังเรื่องราวแบบไหน เรื่องราวของใคร มีความแปลกแค่ไหน บางวันก็ได้รับฟังเนื้อเรื่องที่ดูแบบโม้เกินจริง ดูแบบจริงหรือเค้ก อันนี้โม้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเราสามารถเชื่อคำพูดมันได้มากแค่ไหนในแต่ละเรื่องราวที่ได้อ่านไป มันก็เลยเหมือนแบบ relate กับในโลกความเป็นจริงเหมือนกันนะ ที่เวลาเราได้รับฟังเรื่องราวมาจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องหารเท่าไหร่ถึงจะเป็นเรื่องราวจริงๆ ประมาณนี้ประสบการณ์ของเราในเล่มนี้ก็ดีเลย เราว่าส่วนตัวถ้าเราอ่านรวดเดียวจบภายในวันเดียวอ่ะ อาจจะไม่ได้ประทับใจเท่ากับการที่เรามาแบ่งอ่านแต่ละวัน มั้งนะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้แบ่งอ่าน ถ้าใครที่อยากลองอ่านหนังสือเล่มนี้ก็อยากแนะนำให้ลองแบ่งอ่านวันละเรื่อง2เรื่องประมาณนี้เหมือนกันนะ ก็อ่านเดือนนึงอ่ะทุกคนเล่มนี้เราอ่านเดือนนึง 26 เรื่องวันละเรื่อง2เรื่องประมาณนี้ค่ะกับผู้คนแถวบ้าน เย่ไปต่อเล่มต่อไปกัน เล่มสุดท้ายค่ะ ไม่ติด อุ้ยเล่มนี้นานมาก อ่านมานานมากๆประมาณ2ปีที่แล้วอ่ะ ร้านเวทมนต์ ร้านอาหารเวทมนต์ของคนอยากสมหวัง ไปหาหนังสือกันค่ะ
ร้านเวทมนต์ของคนอยากสมหวังค่ะ เล่มนี้เขามีเอาไปทำเป็นซีรีส์ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลยอะ
เล่มสุดท้ายนะคะ ร้านอาหารเวทมนต์ของคนอยากสมหวัง เล่มนี้เราซื้อเพราะว่าปกสวยมากๆ แบบว่าแล้วก็น่าอ่าน แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเขาทำเป็นซีรีส์ใน VTV แล้วมันเป็นซีรีส์แบบมีความแบบมีแม่มด มีความแฟนตาซี เราก็รู้สึกว่า น่าดู แต่ว่าก็ลองซื้อมาอ่านดูก่อนนะคะ แล้วก็สนุกนะ แต่ว่าเราอ่ะยังไม่ได้เคยดูซีรีส์ แล้วเราก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตอนนี้ไม่มีซีรีส์อ่ะ ต้องไปตามหาดูแล้วแหละทุกคน สักทีเรื่องราวมันก็คือตามชื่อเรื่องเลยนะ ร้านอาหารเวทมนต์ของคนอยากสมหวัง เป็นร้านอาหารของแม่มดอะที่เขาขายเมนูที่จะทำให้คนคนนั้นอะสมหวังได้ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของจิน จินนี่ก็เป็นเหมือนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเชฟในการจัดเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหารในร้านเวทมนต์แห่งนี้ โดยที่มีเจ้าของร้านอะเป็นแม่มด แล้วอาหารทุกๆเมนูเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยคนได้ สามารถทำให้ความปรารถนาของคนที่มาทานอะสมหวังได้ แต่ว่าคนที่มาทานต้องแลกกับค่าตอบแทนอะไรบางอย่าง ซึ่งค่าตอบแทนนั้นมันก็ไม่ใช่เงิน มันไม่ได้หมายถึงจำนวนเงิน แต่ว่ามันจะหมายถึงอะไรบางอย่างที่มีค่าในชีวิตของคนที่ต้องการจะสมหวังอะแล้วเราก็จะได้เห็นความปรารถนาความหวังของแต่ละคนนะคะ ที่เข้ามาในร้านเวทมนต์แห่งนี้ แล้วก็ได้เห็นเขาสมหวัง แล้วก็ได้เห็นเขาสูญเสียบางอย่างไปเหมือนกัน นั่นแหละ แล้วแบบมันจะคุ้มไหมกับการที่เขาสมหวังเรื่องหนึ่ง แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยนมาด้วยเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของเขาเหมือนกัน ซึ่งมันอ่านเพลินมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนั้นเหมือนเราอ่านแบบว่าไม่ได้ถูกจังหวะชีวิตเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าไม่ได้อินกับเนื้อเรื่องมันขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราได้กลับมาอ่านอีกรอบนึงอ่ะ ความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มแรกๆด้วยซ้ำนะคะ ที่เรารีวิวใน Account Instagram Bloomroom Blog นะ เหมือนแบบเพิ่งเริ่มเปิดประสบการณ์ในการเข้ามารีวิวหนังสือเลยด้วย ประมาณนี้ค่ะทุกคน 5 เล่มในวันนี้ มีเรื่องสั้น 3 เล่มนะคะ แล้วก็เรื่องยาว 2 เล่ม แล้วก็หลากหลายแนวมากๆ เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้มาจับฉลากรีวิวหนังสือนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่มไหนมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วจะเป็นเล่มที่เราอ่านแล้วชอบหรือเปล่า หรือว่าเป็นเล่มที่เราอ่านแล้วรู้สึกเฉยๆหรือเปล่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือที่เราอ่านไว้นานแล้ว แล้วไม่ได้เอามารีวิวใน YouTube สักที เพราะว่าอ่านก่อนที่จะเปิดช่อง YouTube นะคะ ซีรีส์นี้ก็เลยจะเป็นซีรีส์ที่ได้ฤกษ์เอาหนังสือในกลุ่มมา แบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกัน ใครมีเล่มไหนที่น่าสนใจอยากลองไปหาอ่านตามนะคะ ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์หนังสือไว้ให้นะคะ ที่ description box ข้างล่างเลย หรือว่าจะคลิกในตะกร้าก็ได้นะ หรือว่าใครเคยอ่านเล่มไหนแล้วชอบไม่ชอบ รู้สึกยังไงกับเล่มไหนบ้างเนี่ยก็มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ชอบอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนมาคุยเล่นกันเกี่ยวกับหนังสือ หรือว่ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้เราได้อ่านเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอลาไปกับหนังสือ 5 เล่มในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ